สวัสดีครับ จะพาพี่มาชมพระผงนะฮะพระผงที่มีความนิยมมากนะครับ แล้วก็มีมูลค่าที่ สูงทีเดียวนะครับ มูลค่านั้นเกิดจากความนิยมนะ ความนิยมนั้นได้มาเพราะ รูปแบบของพุทธคุณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเกิดมาจาก การใช้งานนะครับล้วนๆนะ นี่คือ จินดามณีฮะ มีรูปแบบการจัดสร้างเพียง 3,000 กว่าองค์เท่านั้นเองฮะ พิมพ์ทรงนี้นะครับ ก็จะพบเจอได้ใน ศิลาแลงนะฮะแล้วก็ เจริญยศยิ่งวัฒนานะฮะ เป็นพิมพ์ทรงเดียวกันแล้วก็มีรูปแบบของ มูลค่า พอๆกันนะครับ นี่คือ พระผงที่มีมูลค่า 60,000 บาทนะครับ เราจะมาชมกันนะครับ พระผงจินดามณีองค์นี้นะครับก็มีความเรียบร้อยมากนะครับ แล้วก็มี ผู้มากด้วยบารมีนี้เป็นเจ้าของนะ มวลสารขององค์นี้นะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่า จะเห็นทองคำ ซึ่งเป็นหนึ่งในมวลสารด้วยนะฮะ บริเวณบนศีรษะ แล้วก็เม็ดมวลสารขึ้นมาบน ตัวผิวพระนั้นชัดเจน นะ จะค่อนข้างแตกต่างกับองค์อื่นนะครับ พุทธลานนัมเบอร์1162ครับ สลากกินแบ่งก็เพิ่ง ออกไปนะครับ ปิดตา นะครับปิดตาพระวัน ปิดทวารทั้ง9นะฮะ ด้านหลังก็เป็นหลวงปู่นะฮะ รูปเหมือนหลวงปู่อธิษฐานจิต มวลสารโดดเด่นมากเลยเดียวครับองค์นี้ เห็นหมดทุกอย่างครับ ที่เป็นรูปแบบของมวลสารจินดามณีองค์นี้เห็นทุกอย่าง พระแท้รพินนะ จินดามณี